คือหนูจะบอกเลยนะว่าเพื่อนหนูอะกลัวหนูมากทุกคนแบบมันจะมีงานกลุ่มใช่ไหมช่วงปีหนึ่งกับที่ผ่านมาหนูทำงานกลุ่มเยอะมากหมายถึงว่าคือหนูเป็นพวกแบบ perfectionist ใช่ไหมหนูก็จะ feel ว่าแบบถ้าเพื่อนทำมาหนูก็จะ recheck ว่าแบบหนูยังไม่ชอบตรงไหนหรือว่าตรงไหนมันยังแบบสามารถได้มากกว่านี้อะไรเงี้ยแล้วหนูก็เป็นคนเสนอไอเดียงานเยอะมากแบบทุกงานอะไรเงี้ยที่แบบมันแบบทำด้วยกันมาอะไรอย่างงี้หนูก็เลยรู้สึกว่าหนูทำมาเยอะมากแบบบางทีหนูก็ทำบางทีแบบ feel ว่าเดี๋ยวจะไปเราจะต้องมีแบบงานอื่นต่อแล้วงานนี้มันยังไม่ได้ทำแล้วถ้ารอมาทำพร้อมกันอ่ะมันจะช้าหนูก็จะทำคนเดียวอะไรอย่างงี้แต่มันจะเป็นงานแบบเล็กๆแบบว่างานแบบงานกลุ่มเล็กๆอะไรเงี้ยหนูจะสามารถทำคนเดียวได้ แล้วพอเหมือนแบบมาตอนนี้ใช่ไหมมันก็จะมีงานกลุ่มงานหนึ่งที่แบบเป็นงานใหญ่อยู่แล้วเหมือนเป็น feel ว่าเพื่อนหนูอ่ะก็แบบแบ่งงานกัน call กลุ่มแบ่งงานกันแต่หนูไม่ได้เข้าเพราะว่าหนูซ้อมอยู่ก็เลยเหมือนแบบไม่รู้อะไรเลยแต่หนูพิมพ์บอกไปแล้วว่าแบ่งงานไว้ให้หน่อยเดี๋ยวแบบกลับมาทำอะไรอย่างนี้แต่คือกลับมาทำของหนูอ่ะมันจะเป็นช่วงแบบใกล้ deadline หนูถึงจะทำใช่ไหมเพราะว่าหนูไม่ค่อยว่างอะไรอย่างนี้แล้วเหมือนเพื่อนก็มีเพื่อนคนนึงทักไปถามเพื่อนหนูอีกคนนึงที่หนูสนิทอ่ะว่าแบบว่าแบบอาหลีอ่ะทำงานทำส่วนไหนอะไรเงี้ยแล้วเพื่อนหนูก็บอกว่าทำตรงนี้แล้วอะไรเงี้ยแต่เหมือนเขาก็ไม่ตอบแล้วเหมือนก็ทักไปหาเพื่อนอีกคนนึงว่าแบบงั้นช่วยทำแบบว่าช่วยทำตรงนี้เพิ่มได้ไหมประมาณว่าแบบมันแบบยังไม่ครบอะไรเงี้ยแต่คือเขาไม่กล้ามาเพิ่มงานให้หนูทุกคนเพราะว่าแบบหนูรู้สึกว่าเพื่อนหนูอะกลัวหนูแบบดุอะทุกคนคือหนูเป็นคนดุเวลาจริงจังหนูจะเป็นคนแบบคือหนูจะไม่ดุแบบพูดแต่หนูจะไม่พูดอะไรเลยแบบหนูจะนิ่งไปเลยแบบหนูจะไม่พูดอะไรเลยหนูจะอยู่อย่างเงี้ย ตึงหนูจะตึงคือหนูตึงแบบจริงๆแบบเวลาแบบไม่พอใจอะไรเพราะหนูรู้สึกว่าถ้าหนูพูดออกไปอ่ะมันจะเป็นคำที่หนูไม่ได้คิดเลยแบบถ้าหนูโมโหหนูจะพูดคำที่หนูไม่ได้คิดเยอะมากฉะนั้นหนูก็จะเงียบหนูจะไม่พูดอะไรเลยเพื่อนหนูก็เลยเหมือนแบบกลัวหนูมากแบบว่ากลัวหนูอ่ะหนูรู้สึกว่าเพื่อนหนูกลัวหนูจริงๆแบบทุกคนกลัวหนูหมดเลยอ่ะหน่อย เวลาหนูจริงจังหนูรู้สึกว่าตัวเองน่ากลัวอยู่เหมือนกันแบบบางทีที่แบบเหมือนแบบเวลาหมดนั้นมันผ่านไปแล้วหนูก็จะกลับมาคิดแบบว่าเวลาอารมณ์ดีขึ้นแล้วใช่ไหมก็จะแบบมานั่งคิดว่าแบบเมื่อกี้ไม่น่าไปตึงใส่เพื่อนเลยแบบว่าเรื่องแบบมันนิดเดียวอะไรเงี้ยก็จะเป็น feel แบบโอ้ไม่น่าเลยแต่คือเพื่อนหนูอะเกรงใจหนูมากมากแบบกลัวหนูกันมากหนูก็ไม่รู้ทำไมแบบหลายๆคนอะไรเงี้ยแบบว่าเวลามาเล่าให้ฟังมันก็จะมีแบบบางคนที่แบบชอบไปพูดจาไม่ดีกับคนนี้แบบชอบไปพูดแบบ feel แบบพูดแบบไม่ค่อยดีอะไรเงี้ยแต่คือคนนั้นนะไม่เคยมาพูดกับหนูเลยสักครั้งเดียวแบบเลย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 แล้วแบบเพื่อนผู้ชายในเอกหนูอ่ะก็เคยพูดกับเพื่อนหนูว่าแบบหนูดูเป็นคนวางตัวมากแบบหมายถึงว่าเรียกว่าอะไรแบบถ้าไม่สนิทอ่ะจะแบ่งเส้นชัดเลยว่าแบบไม่สนิทเข้าใจ feel ไหมทุกคนคือหนูเป็นคนแบบแบ่งเส้นชัดมากถ้าหนูมีเพื่อนของตัวเองหนูก็จะเป็น feel แบบขีดกั้นเลยว่าเพื่อนคนนี้เป็นเพื่อนใช่แบบเป็นเพื่อนที่เป็นเพื่อนเฉยๆแต่เพื่อนสนิทจะอยู่ฝั่งนี้อะไรเงี้ยหนูเป็นคนแบบชัดเจนมากแล้วก็จริงจังนิ่งสุดๆเอ้ยเท่อยู่นะเรา เป็นยังไงเป็นยังไงอุ้ย น้อยอ่ะทุกคนแต่ว่าทุกคนอย่าเพิ่งกลัวหนูนะคือหนูรู้สึกว่าแบบก็ไม่ได้เป็นอย่างนั้นตลอดเวลามันก็จะมีโหมดนั้นบ้างที่แบบคือหนูก็เลยถึงบอกทุกคนว่าหนูอะคิดว่าหนูเป็น introvert เพราะว่าหนูไม่ชอบคุยกับคนที่คือถ้าเป็นในฐานะเพื่อนกันแบบเพื่อนในอีกหนูจะรู้สึกว่าก็คุยแค่กับเพื่อนที่แบบสนิทถ้าแบบคนข้างนอกก็คุยได้คือถ้าคุยก็คุยได้แต่ไม่ได้รู้สึกว่าเป็น feel แบบสามารถไปนั่งคุยได้นานๆอะไรอย่างนี้แบบเล่าเรื่องเล่าเรื่องเล่าเรื่อง